ไหม
ใจต้องโผล่มาครับแล้ว ไม่ใจ ใจ ไม่ใจ
<laughs> ใจ๊รอก่อน เดี๋ยวก่อน ใจ๊รอก่อน เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวไปใส่อันกางเกงแป๊บนึง
เร็วๆ ใจ
ให้พี่ไปไหนยังไปบอกเนี่ย
พ่อจัดการเลยไหม โอเค พ่อกะ กะไหมลูก ได้ เดี๋ยวพ่อไปส่ง แต่รออาบน้ำแป๊บ
ฝนใค่ตกแล้วไหมคะเนาะ ฝนจะตกแล้วเนี่ย เจ้า เจ้าไปหื้อแม่ตวยใช่ไหม
แม่ไปพักกำบัด เขานั่นนั่น พ่อสีเทา พ่อ
เล่นเหนียว
เร็วๆ อ้าว
อ้าว ไปจาก
ถ้าเขาว่าเร็ว
ไปจาก
คนละ 10 บาทนะ ถ้าใครอ่าน ใครอ่านไวๆ กว่านั้นก็คนละ 10 บาท ถ้าแพ้ ถ้าแพ้ลูกปันคนละ 10 บาท นะ อ่านได้นะ อ่านได้ อ่านตรงไหนว่าใครจะไปแซง
เก่งก็ต้องกินได้
ค่ะ 10 แต้มนะ
บอกให้เอมีผัดสวน
เล่น
เอมีผัดสวน
ไม่ สลับกันอ่าน สลับกันอ่านได้
ไปแล้วเด้อ เดินไปรอข้างบนนะ <laughs> โอ้ กินข้าวแล้วนี่ กินไอ้อย่างนั้น กินกระดูกหรือเปล่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ ถือไม้เหมือนจะไปแหย่รังมดแดง สวัสดีพี่เสือเย็นนะคะ จากพี่ต้นนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจ พาชมบรรยากาศ จะเดินไปซื้ออะไรนะ <laughs> ขอบคุณสามดวงตานะคะ แล้วก็ 16 โอ้ 14 ดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ แบบนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวพี่ต้นจะว่าไปอะไรนะ ไปแหย่รังมดแดง ไข่มดแดง มาเลยค่ะ ไปรอตังบน ไปไหน ไปข้างบนบ่ใจ้เหรอ ใจมายัง ขอบคุณค่ะพี่สมใจ สวัสดีพี่เสือเย็นจากแม่หมูนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่สมใจค่ะพี่ รถเยอะมาก ตอนเย็นเป็นช่วงเลิกงานนะคะ จ้า อย่าเอายูพัดมัน ช่วงเย็นก็เป็นช่วงเลิกงาน ก็บางทีเขาก็ไปทำสวนส้ม บางทีก็ไปงานก่อสร้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ สวัสดีสามดวงตาค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นซอยห้าแยกค่ะ มันเนี่ย บ้านจามก็เป็นบนดอยแบบนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่หมู วันนี้ก็มาประมาณ 30 นาทีนะคะ จามมา 30 นาทีพอแล้ว โอ้ รถเยอะมาก ระวังเด้อ ระวังรถเด้อ เอา ข้ามได้เลย คุณพลอย สบายดี ยายอิงออนนะคะ พี่วาน สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะพี่วาน ขอบคุณค่ะพี่วาน ขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะพี่ พี่วานพาไปตลาดรถ 15 พี่วานวันนี้ทำกับข้าวอะไรคะ แม่หมูด้วยนะ พี่สมใจด้วยค่ะพี่ <laughs> นี่จะเป็นป้ายทางขึ้นไปซื้อของหวานหรือว่ารวมมิตรนะคะ จะไปส่งลูกซื้อรวมมิตรก็เดินไป <laughs> ไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ อันนี้ก็เป็นข้างบนก็จะเป็นวัดคล้ายๆวัดป่านะคะ ก็ โอ้ แต่ถ้าเข้าไปนี่ยุงจะเยอะมากๆเลยนะคะ บนดอยเนาะ นะคะ ส้มตำค่ะ อร่อยค่ะพี่วาน อร่อย อร่อย พี่วานสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีจ้า จากแม่หมูลำปาวนะคะ พี่สมใจนะคะ โอ้ วันนี้มา